เค
บทอาขยานวิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาอัจฉาใส เป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดเล่นเลี่ยง
ตัดเล่นเลี่ยง
ตัดเล่น
ตัดเล่นเลี่ยง
ตัดตัดเล่นเลี่ยง ข้ามคงคา
อ่า
ปัญญาเป็นก้องแก้ว ส่องดูแถว แนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาต้าอ่านฟังดูลม
อืม
ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่น
จงหมั่น
จงหมั่น
มั่น
หมายใจ
จงหมั่น มั่นหมายใจ
จงหมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คลานการวิชา บทอาขยานวิชาเหมือนสินค้า มี
คำ
มีคำควบกล้ำเตอยู่หกคำ